สวัสดีจ้าทุกคน ยินดีต้อนรับจ้า เจอกันเจอกัน ถามว่าบาทน้ำพุเกิดอะไรขึ้นกูก็ไม่รู้เหมือนกัน คือกูตามข่าวพวกนี้น้อยมาก แล้วเอาจริงๆกูก็ไม่ค่อยอยากจะวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้เท่าไหร่เพราะกูยังไม่รู้ว่าอะไรจริงไม่จริง มันมียังไม่ได้มีการตัดสินยังไม่ได้มีการอะไรกูก็เลยยังไม่มั่นใจกูก็เลยไม่พูดดีกว่า ไม่ถึงความแน่ใจ อาจารย์โหนกระแสที่ดินที่อาจารย์ที่หนองม่วง 2,000 กว่าไร่เป็นของวัดพระบาทแต่ซื้อครอบครองบุคคลกลัวเป็นที่อาจารย์ซื้อ คืออะไรวะ วัดนี้เป็นกองบุญเดียวที่ไม่ได้ร่วมทำบุญกับอาจารย์ พร้อมบวชเขาหาว่า เขาก็หาว่า พ่อแม่บอกให้ผมบวชให้แต่ผม พอผมไม่พร้อมบวชเขาก็หาว่าผมไม่ตอบแทนบุญคุณเขาผมบาปไหมครับไม่บาปอะนะมึงไม่ต้องไปกังวลเรื่องนี้เลยไม่บาป อยู่ที่ความเต็มใจเขาบังคับมึงนะเขาบาป หลวงพ่ออลงกตวอนชี้แจงด่วน อาจารย์จตุรงค์บอกในรายการ จริงๆเรื่องแบบเนี้ยถ้าไม่ได้ผิดอะไรอ่ะอย่างเงียบเลยพูดเถอะ ตอนนั้นกูไม่ได้ผิดกูยังตั้งโต๊ะแถลงข่าวเลย กูตั้งโต๊ะแถลงข่าวที่หมอเสงน่ะเชิญผู้สื่อข่าวมาเต็มไปหมดเลย ก็กูไม่ได้ผิดกูจะกลัวอะไร เพราะฉะนั้นคนไม่ได้ผิดอย่าไปกลัว ถ้าหลวงพ่อไม่ผิดหลวงพ่อตั้งโต๊ะแถลงข่าวหมอบีไม่ผิดหมอบีตั้งโต๊ะแถลงข่าว มันต้องพูดได้ชัดเอาหลักฐานมากลาง คนจะได้ยุติการพูด ไม่งั้นมันก็พูดกันอย่างเงี้ยไม่เลิก ชี้แจงเลยอย่าไปกลัว ความจริงจะทนต่อการเพ่งพิสูจน์ แต่ที่ไม่ออกมาพูดเพราะอะไรเพราะมันมีปัญหาหรือเปล่ามันมีอะไรซุกใต้ผ้าใต้พรมไหม ถ้ามีอะไรซุกใต้ผ้าใต้พรมก็เข้าใจได้ว่าทำไมถึงเกิดความกลัว ทำไมถึงต้องเงียบไม่พูด เวลาเกิดปัญหาพระเจ้าไม่ให้เงียบนะ ต้องพูด ชี้แจง ถ้าไม่ชี้แจงไม่ใช่อรรถไม่ใช่ธรรมธรรมต้องชี้แจง ให้เด็กเล่นกีฬา แล้วไปเกี่ยวอะไรกับพระพระไปให้เด็กเล่นกีฬาทำไมอ่ะ คือบางอย่างพระไม่ไปยุ่งได้ไหมอ่ะ บางทีกูงงนะ พระไม่ควรยุ่งกับบางเรื่องก็เข้าไปยุ่ง เนี่ยอย่างเรื่องสร้างสนามกีฬาแบบเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องของพระป่ะวะ กูว่าไม่น่าใช่นะแต่ถ้าสนับสนุนโรงเรียน และโรงเรียนเอาไปสร้างสนามกีฬาโอเคกูเข้าใจได้ แต่ไม่ใช่มาสร้างเอง อันนี้ไม่ควรไหมอ่ะ อันนี้จะเป็นวัดหรือจะเป็นสโมสรฟุตบอลน่ะ มันไม่ได้ไงมึง คือบางอย่างได้ก็คือได้นะ บางอย่างไม่ได้ก็คือไม่ได้มันต้องพิจารณาตามความเป็นจริงนะ จะมาเอาความคิดเห็นตัวเองฝ่ายเดียวไม่ได้ถ่ายเดียวไม่ได้ แต่ถ้าท่านเจตนาดีว่ากันไปอีกเรื่องหนึ่ง เจตนามันต้องไปฟังยาวๆว่าโครงการนี้ทำเพื่ออะไรเช่นท่านอาจจะเลี้ยงดูเด็กกำพร้าเยอะแยะก็เลยสร้างสนามฟุตบอลขึ้นมาเพื่อรองรับเด็กกำพร้ากลุ่มนี้ จะได้ฝึกฝนกีฬาเด็กจะได้ไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด เอาเด็กที่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดมาบำบัดยาแล้วก็เอามาช่วยเหลือในการที่จะมาให้ฝึกเป็นสนามฝึกเล่นกีฬาเพื่อพัฒนาศักยภาพเด็ก อ่ะอันนี้กูก็ว่ากันไปอีกเรื่องนึงมันก็ต้องคือท่านต้องออกมาชี้แจงไงประเด็นอ่ะ แต่ประเด็นกูไม่เห็นท่านชี้แจงอะไรเลยอ่ะมันก็ยิ่งคิดกันไปต่างๆนานา มันไม่จบไงต้องชี้แจงให้สิ้นสงสัย หากไม่มีสมาธิจริง ใจไม่นึกแก้ยังไงโอ้กูไม่เข้าใจ ไม่รู้เรื่อง พระเคยบอกว่าเรากล่าวคำว่าสาธุ กับคนอื่นทำบุญเราก็ได้บุญจริงไหมคะได้แค่มุทิตาจ้ะ มึงไม่ได้ผลจากการให้ทานนั้นกับเขาไม่เกี่ยวข้องกันจ้ะ ท่านปิดวาจาอยู่ค่ะในเวลาที่ควรปิดวาจากูว่าไม่น่าใช่เวลานี้นะ กูว่าไม่น่าใช่ กูมีความเคารพต่อหลวงพ่ออลงกตนะ แต่กูไม่เห็นด้วยกับพฤติกรรมแบบนี้ ไม่เห็นด้วย ท่านควรจะเปิดวาจาไม่ใช่ปิดวาจาจ้ะอันนี้เรียกว่าไม่รู้จักการเวลาในการที่ควรจะพูดหรือไม่ควรจะพูดเวลาเนี่ยควรพูด ไม่ใช่ปิดวาจาเป็นเวลาที่ทุกคนสงสัยเต็มไปหมดแต่กลับมาจบมาปิดวาจาไม่พูดแล้วมันจะรู้เรื่องได้ยังไงอะ ต้องชี้แจงให้สิ้นสงสัย ไม่ใช่มาทำลับลมคมในปิดบังซ่อนเร้นจนคนสงสัยกันทั้งประเทศมันจะเกิดความเสื่อมศรัทธา อันนี้ไม่ได้นะ แต่ท่านยังไม่มีความผิด จนกว่าจะตัดสินความผิด แต่ในตอนนี้มันเกิดข้อครหามากมายท่านควรจะชี้แจง หมอบีก็เหมือนกันควรจะต้องชี้แจง ยกเว้นมันจะมีปัญหาเรื่องรูปคดีแต่ถ้า จะยืนยันว่าจะไม่ชี้แจงเพราะเดี๋ยวจะกระทบรูปเรื่องคดีเชิญ ก็รับผลจากการกระทำจากการไม่พูดจาเปิดเผยให้ถูกต้องตรงไปตรงมาก็ต้องรับผลจากคนติฉินนินทาพูดจาให้ร้ายต่อไปเพราะไม่ยอมชี้แจงแถลงไข ก็ต้องรับผลน่ะ อะไรชี้แจงได้ต้องชี้แจงอะไรชี้แจงไม่ได้ก็เงียบงำเมื่อเงียบงำเขาคิดกันไปต่อไปก็ต้องตามนั้นก็ในเมื่อเขาคิดไปแล้ว ก็ในเมื่อตัวเองไม่ชี้แจงก็ต้องปล่อยไปตามนั้นใครจะเสื่อมศรัทธาถ้ายอมรับได้ยอมรับไป แค่นั้นเลย ไม่ซีเรียส ทำอะไรก็ได้แต่ต้องรับผลของการกระทำ โหนบอกโหนกระแสบอกท่าน จะออกมาแถลงอยู่ค่ะรอเลยกูอยากฟัง แล้วเวลาแถลงอย่าแถลงเหมือนเดิมนะ แถลงให้สิ้นสงสัยไม่ใช่ยิ่งแถลงยิ่งสงสัย อันนี้ไม่เอานะ ต้องอธิบายขยายความให้สิ้นสงสัยที่มาที่ไปตอบให้ได้ทุกคำ ทุกคำถามต้องตอบให้ได้ อะไรมีว่ามีอะไรใช่ว่าใช่อะไรว่าไม่ใช่ต้องตอบว่าไม่ใช่ อะไรผิดยอมรับเลย ยืดอก ไม่งั้นมันไม่จบหรอก หากพระไม่ได้ทำผิดแต่ดันมาเคลียร์แบบนี้แปลว่าขาดอุเบกขาใช่ไหมคะ ขาดอุเบกขาอะไร ไม่ได้ขาดอุเบกขาขาดคุณธรรมในการชี้แจงแถลงความ ในข้อเท็จจริง พระพุทธเจ้าบอกว่าเมื่อมีคนไต่ถามมากๆเข้าแล้วไม่ยอมชี้แจงแถลงไขซึ่งความจริงนั้น พระพุทธเจ้าจะเรียกว่าโมฆะบุรุษ ไม่ยอมเปิดเผยถ้อยแถลงความจริง ที่ตัวเองรับรู้รับทราบมา ทั้งที่เป็นความประพฤติเป็นการกระทำของตัวเอง ถ้าสร้างกรรมที่ทำให้รวยแต่ไม่สร้างเหตุเลยไม่รวยแล้วเท่ากับว่าเราไม่ได้รับผลการกระทำใช่ไหมไม่ใช่ ก็ในวันใดวันหนึ่งมึงสร้างเหตุเมื่อไหร่ผลของความรวยนั้นมึงก็ได้ไง มึงยังไม่สร้างมันก็ยังไม่ได้สร้างตอนไหนก็ได้ตอนนั้น กรรมตัวนั้นก็จะรอส่งผลไปแบบนั้นแหละถ้ามึงไม่สร้างเหตุ มหาหมี บอกต้องแถลงอย่างมีหลักฐานลอยๆไม่ได้ถูกต้อง ทุกอย่างต้องมีหลักฐาน อย่างกูแถลงว่ากูเนี่ยบริสุทธิ์เรื่องเงินบริจาคกูมีหลักฐานทุกอย่างชี้แจงหมด เปิดเผยหมด กูเลยรอดมาได้ถึงทุกวันนี้ไง ดังนั้นอยากจะรอดจากเหตุการณ์นี้ทางเดียวคือหลักฐาน ปิดบังซ่อนเร้นยิ่งมียิ่งแบบยิ่งแผลยิ่งกว้างกูบอกให้ ยิ่งรัดตัว หมอบีให้สัมภาษณ์แบบชวนสงสัยก็พฤติกรรมหมอบีมันชวนสงสัยจริงๆ กูนั่งฟังกูยังสงสัยเลยอ่ะแต่กูก็ยังวางใจเป็นกลางนะหมอบีอาจจะ คือเขาให้หลักฐานไปแล้วก็รอดูหลักฐานเขาให้ตำรวจดำเนินการกูคิดว่าถ้าหลังจากนี้อาจจะมีอะไรชัดเจนขึ้น แต่ก็ต้องออกมาพูด ถ้าหมอบียังคิดจะสอนธรรมะคนหรือแบ่งปันธรรมะให้คนพ้นทุกข์ หมอบีก็ต้องสร้างเหตุในการทำให้ตัวเองบริสุทธิ์ แต่ถ้าหมอบีไม่ทำหมอบีจะกลับเข้ามาสอนคนอีกมันยากแล้วเพราะว่าอะไรมันไม่มีความบริสุทธิ์ หลวงพ่อก็ต้องทำให้เกิดความบริสุทธิ์ถ้าหลวงพ่อทำให้เกิดความบริสุทธิ์ไม่ได้ก็จะไม่มีใคร ที่จะสามารถบริจาคเงินจำนวนนี้ช่วยเหลือหลวงพ่อได้อีก ยืนตามธรรม อาจารย์รู้สึกเสียใจไหมครับเพราะอาจารย์เคยบริจาคให้วัดของท่านไม่เสียใจ กูจะเสียใจทำไมกูบริจาคไปแล้ว และกูก็เชื่อว่าเงินกูเอาไปทำประโยชน์แล้วกูก็ตั้งเจตนาว่าส่วนที่ท่านทำประโยชน์นั่นแหละเงินกู ส่วนที่ท่านทำประโยชน์นั่นแหละเงินที่พวกมึงช่วยกันบริจาคมา มึงตั้งเจตนาแบบนี้สิ กูสอนมึงเสมอเวลามึงจ่ายภาษี มึงไม่อยากให้รัฐบาลโกงกินภาษีมึง มึงทำยังไงตั้งเจตนาเพื่อวัดวาอาราม ตั้งเจตนาเพื่อสถานสงเคราะห์ ตั้งเจตนาเพื่อมูลนิธิสถานสงเคราะห์เพื่อเด็กพิการยากไร้พิกลพิการห้อยเปี้ยเสียขามึงตั้งเจตนาไปเลย กูเห็นหลวงพ่อทำประโยชน์ดูแล เด็กพิการกูตั้งเจตนาว่าเงินจำนวนที่กูบริจาคไปเกือบ3 ล้านร่วมกับพวกมึงเนี่ยกลุ่มคนตื่นธรรมเรากูเชื่อว่าท่านเอาไปทำประโยชน์ ประโยชน์อยู่ตรงไหนเงินกูอยู่ตรงนั้นกูคิดแค่นี้ ส่วนที่ไม่มีประโยชน์ไม่ใช่เงินกู เงินใครก็ไม่รู้แต่ไม่ใช่เงินกูแน่นอนและไม่ใช่เงินพวกมึงที่บริจาคมาแน่นอนเพราะกูเชื่อว่าเงินที่กูสละเป็นเงินบริสุทธิ์เป็นเงินตั้งเจตนาดี เมื่อบริจาคไปแล้วเงินกูย่อมเกิดประโยชน์ในสถานที่นั้นในสังคมนั้นในวัดวาอารามนั้น ส่วนที่จะแตกกระจายออกไปไม่ใช่เรื่องของกูแล้วเป็นเรื่องของวิบากของคนที่เอาเงินไปใช้ผิดวัตถุประสงค์แต่วัตถุประสงค์นั้นไม่ใช่ของกูแน่นอน เงินที่กูบริจาคไปสมตามเจตนากูเรียบร้อยแล้ว จบแค่นั้นกูตั้งเจตนาแค่นี้คือจบ สนับสนุนโจรในผ้าเหลือง3 ล้านเชียวเหรอแล้วมึงรู้ได้ยังไงอ่ะ ก่อนหน้านี้มีใครรู้บ้างแล้วมึงเรียกท่านโจรท่านผิดหรือยัง ตัดสินคดีถึงที่สุดหรือยังสันดาน จริงมึงไม่ควรชื่อสตีน มึงควรชื่อคำว่าส้นมากกว่า จะพูดอะไรมึงต้องมีหลักฐานก่อนจะเรียกเขาว่าโจร มึงมีหลักฐานไหม ไม่มี จะชั่วกรุณาไปชั่วคนเดียว อย่าลากกระชากชาวบ้านไปชั่วตามสันดานชั่วๆของมึง สันดานเสีย อันนี้ไม่ดี เขากำลังวิพากษ์วิจารณ์กันว่าถ้าผิดจริง ไม่ใช่ผิดแล้ว แต่มึงเรียกว่าเอาเงินเกือบ3 ล้านไปบริจาคโจรอันนี้เกินไปนะกูว่า เกินไป ใช้สมองบ้าง ทำยังไงให้สงบครับผมป่วยแล้วความคิดฟุ้งซ่าน ก็ต้องมีสติรู้อยู่กับปัจจุบันพยายามฝึกสติ ก็เนี่ยแหละเวลากูสอนให้มึงมีสติมึงก็ไม่อยากจะมีกันสอนให้มึงสงบมึงก็ไม่ค่อยจะสงบกันสอนให้ภาวนาก็ไม่ค่อยภาวนากัน แล้วที่เวลามาเกิดปัญหาเวลาเนี่ยมึงจะมาฝึกกันตอนนี้มันจะไปฝึกหาอะไรทัน เริ่มต้นเลยกลับไปทำความเพียร มีสติสัมปชัญญะในการรู้เนื้อรู้ตัวอยู่กับปัจจุบันขณะเริ่มพุทโธเลย น้ำพริกอร่อยทุกน้ำพริกจ้า ระบายลมหน่อย มารยาทอาจารย์มารยาทผู้ดีเขาทำไงแบบนี้จ้ะ ยิ่งเลอดังเท่าไหร่ยิ่งมีมารยาทมากเท่านั้นจ้ะ รับไม่ได้ก็ใส่หัวกระบาลออกจากโต๊ะอาหารกูไปจ้ะ ไม่ต้องมานั่งแดกข้าวกับกูกูจะเลอกูจะแดกไปเลอไปทำไมอ่ะ เป็นการแสดงถึงความอิ่มอร่อยอิ่มอกอิ่มใจอิ่มอาหารอิ่มท้อง อย่าดัดจริต ทั้งที่มารยาทมึงก็ไม่เคยมี แหม ดัดจริตจริงๆ